สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ วันนี้จะพามาดู ตะวันลับขอบฟ้าแต่ สีเหลืองทองอร่าม น้อยมากที่จะเห็นเป็นแบบนี้ในช่วงนี้ แดง สดสด เหลืองทอง บรรยากาศรอบๆ มืดแล้วนะคะเนี่ย ฝั่งนี้ ชาวบ้านเขาก็เริ่มทยอยปอดเปิดไฟแล้ว แต่ดูฝั่งทางนี้สิ ฟ้าเป็นสีทองเหลืองอร่ามเลย กับบรรยากาศช่วงเย็นๆประมาณ หกโมงกว่า หกโมงห้าสิบ ในบรรยากาศที่ เริ่มจะโพล้เพล้ เมฆหมอกเริ่มเงาดำ เป็นบางช่วงบางจุด สวยงามค่ะ ท้องฟ้าเมฆก็จะค่อยลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อยๆเปลี่ยน มันเป็นแบบอีกมิติหนึ่ง ซึ่งหาชมดูได้ยาก มันเป็นบรรยากาศ หลังบ้านช่วง เย็นๆค่ำๆแล้วตอนนี้ มันก็จะประมาณนี้ มันเปลี่ยนได้ทุกวัน เลยอดใจไม่ได้ที่จะเอามาให้ชม เริ่มรับคล้อย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต้อย สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ